Flamma FG 200 3 ใบเทามีทอน มี 4 ปุ่มให้ใช้งานพร้อมกับ 52 โมเดลแอมและ 16 cabinet สามารถ Import IR ได้ถึง 9 ตัว มีเอฟเฟกถึง 6 บล็อกให้เราใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น Noise Gate Boost ตัว Amp Cabinet Modulation Delay และ Reverb ครับ นอกจากนั้นยังมีแบตเตอรี่ในตัวใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 6 ชั่วโมง โหมดใช้งานมีให้เลือกกันถึง 2 โหมดครับ เป็น Live Mode และ Preset Mode Live Mode Preset Mode ค่า delay เราสามารถ tap Tempo แบบนี้ได้เลย ปรับเอฟเฟกต์แบบสะดวกสบาย สามารถเชื่อมต่อเข้ากับแอปพลิเคชันของเขาได้ ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS ครับ และในแอปพลิเคชันยังจะมี Drum Machine ให้คุณไว้เล่นสนุกเพลินๆ กับเสียงกลองของเขา ตัวเครื่องยังมี tuner ให้เราตั้งสายในขณะที่เราเล่นสดอยู่ มี USB สำหรับต่อ OTG หรือจะเป็น Audio Interface ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะ record เสียง ใครที่เป็นสายซ้อมไม่อยากให้เสียงรบกวนเพื่อนบ้านก็ต่อหูฟังได้เลย มี Output ขนาดแบบแจ็คกีตาร์สำหรับต่อเข้ากับมิกเซอร์หรือว่าใครอยากจะไปต่อกับแอมใช้งานช่องนี้ได้เลยครับ ตัวนี้ยังเป็น Audio Bluetooth ถ้าคุณอยากจะเล่นกับเพลงโปรดของคุณสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้เลยครับ เห็นไหมครับ เอฟเฟกต์ตัวแค่นี้ฟีเจอร์อัดแน่นขนาดนี้ในราคาไม่เกิน 3 ใบเทาต้องจัดแล้วครับ